โอเคจะบอกว่าเราอะตั้งใจทำวิดีโอเกี่ยวกับ PlayStation Portal มานานมากแล้ว แต่ว่าความรู้สึกของเรามันชัดเจนขึ้นหลังจากที่เราได้ใช้ Nintendo Switch สอง PlayStation Portal มันดีไหมมันก็ดีแหละดีมากๆเลย แต่แต่ใหญ่มากๆ แต่มันมีสาเหตุบางอย่างที่ทำให้เราไม่ได้ใช้มันบ่อยเท่า Nintendo Switch วิดีโอนี้ไม่มีโน้ตไม่มีอะไรนะ แบบว่าพูดสดๆเลยต่างจากวิดีโออื่นที่เราจะแบบ structure วิดีโอมาหน่อยสำหรับคนที่ไม่รู้นะ PlayStation Portal มันก็คือจอและ controller ที่เอาไว้เล่น Remote Play ของ PlayStation ห้า แล้วต้องบอกก่อนนะว่าอันเนี้ยมันไม่ใช่แบบมันไม่ใช่เครื่องเกมสักเท่าไหร่ มันอุปกรณ์เสริมนะ เราไม่สามารถดาวน์โหลดเกมลงมานี้ได้ ไม่มีที่ใส่ตลับ ไม่มีที่ใส่แผ่น เราต้องมี PlayStation ห้า ที่ออนไลน์อยู่ และเวลาใช้ทีเครื่องก็ต้องเปิดหรือว่าอยู่ใน Sleep Mode ด้วย ถ้าเกิดปิดเครื่องไว้ก็ใช้ไม่ได้ ถ้าเกิดเราอยากจะเปลี่ยนเกมโดยที่เราไม่อยู่ใกล้เครื่องใช่ไหม ถ้าเกิดเป็นแผ่นเราก็ต้องวานคนอื่นมาเปลี่ยนแผ่นให้ หรือว่าเดินจากห้องไหนก็ตามที่เราอยู่เล่นอันนี้อยู่ก็ไปที่เครื่องเพื่อเปลี่ยนแผ่น ฉะนั้นเหมาะสำหรับคนที่มีเกมดิจิตอลเยอะๆ ซึ่ง Remote Play เนี่ยทำในมือถือก็ได้ ใน iPad ก็ได้ ใน Chromecast ที่เสียบกับทีวีก็ได้ ฟรีด้วยแค่โหลดแอปมา แล้วก็ไม่ต้องใช้ controller ด้วย แต่ว่าทุกคนก็รู้ว่าจิ้มปุ่มในจอมันไม่ถนัดเท่ากดปุ่มจริงๆอยู่แล้ว ต่อจอยเข้ากับ iPad ก็ได้ เออ แล้วก็มีจอย Third Party ที่ไม่ต้องแพงมาก ไม่ต้องซื้อระดับจอย Play ห้า หรืออะไรก็ตาม มาไว้ใช้กับ iPad เพื่อเล่น Remote Play ก็ได้นะ หรือใครใช้จอย Play ห้า ก็ได้ เราจะใส่ลิงก์พวกอุปกรณ์เสริมไว้ข้างล่างทั้งจอยแล้วก็ทั้งเคสที่เอาไว้พกจอยไปเล่นนอกบ้านด้วย และที่สำคัญอีกอย่างบอกก่อนนะว่า Sony ไม่ได้โฆษณาไว้ว่าอันเนี้ยเล่นได้จากนอกบ้าน เพราะว่าเวลาจะเล่นอันเนี้ยเวลาใช้ PlayStation Portal ควบคุม PlayStation ห้า ของเรา ส่วนใหญ่แล้วเราต้องอยู่ Network Wi-Fi เดียวกันกับที่ PlayStation ห้า ของเราอยู่ เราอะส่วนตัวอัปเกรด Wi-Fi บ้านเราเป็น Mesh Wi-Fi เลยเพราะว่าจะได้เป็นแบบว่าชื่อ Wi-Fi เดียวทั้งบ้านกระจายกระจายหลายๆที่อ่ะแล้วคนจะซื้อ PlayStation Portal มาใช้ทำไมล่ะในเมื่อมันใช้ของฟรีๆแบบโหลดแอปมาใช้ฟรีได้ในโทรทัศน์ใน iPad ในมือถือใช่ไหมจุดขายของมันนะก็คือมันมีฟีเจอร์ครบทุกอย่างเกือบทุกอย่างดีกว่า ที่ Joy DualSense ของ PlayStation ห้า มี นั่นก็คือ Adaptive Trigger ตรงนี้ สมมุติเวลาเราเล่นเกมแล้วยิงธนู ถ้ายิงธนูว่ามันหนักมากๆ ปุ่มที่เรากดตรงเนี้ย ก็จะกดยากขึ้นไปด้วย หนักไปด้วย นี่ หรือเช่นเวลาขับรถอย่างเงี้ย เหยียบคันเร่งมันก็จะแบบ รู้ว่าโอเค คันเร่งมันหนืดขึ้นอะไรอย่างนี้ และก็การสั่นอย่างละเอียดจำชื่อของ PlayStation ไม่ได้อะแต่ Nintendo Nintendo เรียก เอช ดี Rumble อันเนี้ยมันสั่นแต่ว่าเราว่าเจ๋งกว่า Nintendo อีก เพราะว่าอย่างเราเล่นเกม Ghost of Tsushima ใช่ไหม เวลาขี่ม้า ทุกครั้งที่เท้าม้าโดนพื้นเนี่ยตุกตุกตุกมันจะสั่นแบบว่า รู้เลยข้างซ้ายข้างขวาอะไรแบบเนี้ย แล้วก็ม้าวิ่งบนดินกับม้าวิ่งบนพื้นไม้อย่างเงี้ย ความรู้สึกต่างกันแล้วมันแบบ มีประโยชน์อะมีประโยชน์สำหรับเกมขับรถด้วย ให้เรารู้ว่าโอเคขับรถนี้ ขึ้นขอบถนนขึ้น curve แล้วเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยแบบว่าเป็นการสั่นที่เจ๋ง เราเลยลังเลมาตั้งนานว่า เอ้ย จะเล่นแบบใช้แอปดีไหมหรือว่าใช้นี้ดี ซึ่งเราก็ซื้อนี้มาแล้วก็เราว่าเราตัดสินใจถูกอะที่ซื้อ เพราะมันได้ทำให้เราเล่นเกม PlayStation ห้า มากกว่าเดิม และเล่นเกมจบมากกว่าเดิมด้วย เพราะอะไรรู้ไหม เกม Play ห้า แบบว่า เวลาเล่นที โดยเฉพาะยุคแบบ Play สี่อย่างเงี้ยนะมันเหมือน commitment ที่มันต้องแบบว่า โอเค ลงทุนตั้งใจทำนะว่า จะนั่งตรงนี้ เปลี่ยนช่องทีวี เปิดเครื่องรอเครื่องบูตขึ้นมา ซึ่งยุค Play สี่นานมากแต่ยุค Play ห้า แบบว่าสะดวกและเร็ว เพราะเป็น เอส เอส ดี ฉะนั้นก่อนที่เราจะซื้อ PlayStation Portal มา ถึงเรา เราซื้อเกม PlayStation ห้า มาเยอะแค่ไหน แล้วก็ไม่ค่อยได้เล่นมันเท่าไหร่อ่ะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเราก็เล่นใน Nintendo Switch โอ แอล อี ดี ของเราอยู่ดี เพราะว่าที่เราชอบ Switch อ่ะ มันแบบว่า เล่นค้างตรงไหน แล้วก็กด sleep suspend เกมค้างไว้ตรงนั้นได้เลย ว่างอีกทีวันสองวันต่อมาค่อยเปิดใหม่ มันก็อยู่ที่เดิมอะแล้วเปิดแต่ว่า เร็วอะสองสามวิก็เกมก็มาเล่นได้แล้วอะอย่าง PlayStation ห้า ใช่ไหม ถ้าเกิดไม่มี ps Portal เนี่ย สมมุติเราว่าง ห้า นาที สิบ นาทีอะ <laughs> เปิดเครื่องทีเลือกเกมเข้าเกมมันก็นานแล้วอะเวลา แต่ละครั้งที่จะเข้าไปเล่นเกมอะโอเคมันก็ sleep mode ได้แหละ แต่ว่า สำหรับเราที่ไม่มีที่สำรองไฟก็เสียวๆอยู่ว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดว่าไฟดับขึ้นมาตอนที่เรา sleep mode เครื่องไว้อย่างเงี้ย มันจะเสียหายมากไหมนะก็เสียวๆ ก็โอเค สักวันก็คงต้องซื้อเครื่องสำรองไฟแหละ แล้วก็ ps Portal เนี่ยทำให้เราเล่นเกมมากขึ้นเพราะอะไรรู้ป่ะ เราอะ เราใช้ ps5 รุ่นแบบรุ่นใหญ่อยู่รุ่นแรกที่เป็นลาย Spider-Man รุ่น Limited แล้วเครื่องมันก็หนักมาก แล้วก็เดี๋ยวนี้จอโทรทัศน์มันแบนๆนะนะ เสียบ เอช ดี เอ็ม ไอ ทีก็เข้าออกยาก สาย เอช ดี เอ็ม ไอ ของ พี เอส ห้า แบบดีด้วย รองรับแบบ สี่ เค ดีๆอ่ะ โอเคที่เราจะพูดก็คือ เราเอาเครื่องเกม PlayStation ห้า ไว้ข้างล่างในห้องนั่งเล่นที่บ้าน ส่วนห้องนอนเราอยู่ข้างบน แล้วเวลาเดียวที่เราจะว่างเล่นเกมส่วนมากเดี๋ยวนี้ ก็เป็นเวลาก่อนนอนของเรา ซึ่งก็แบบว่า ดึกๆแล้วอยากจะเล่นเกม เอ้ย สักครึ่งชั่วโมง สี่สิบห้า นาทีหน่อย เนี่ย เราก็จะนอนเราก็ไม่อยาก ถอดปลั๊กเครื่องขนจอยขน เอช ดี เอ็ม ไอ มาเสียบโทรทัศน์ที่ห้องนอนเราใหม่หรอก เพราะว่าโอ้ยยุ่งยากอะอยากเล่นแป๊บเดียว แล้วก็เราว่า ps Portal เนี่ยตอบโจทย์มากๆทำให้เราในที่สุดก็ได้เล่นเกมสักที เราเคยเล่นเกม Red Dead Redemption สอง ตั้งแต่มันออกมาใหม่ๆอ่ะเล่นเล่นถึง mission ตกปลากับเด็กชื่อแจ็คอยู่แค่นั้นน่ะค้างนานมากแล้วก็ไม่ได้เล่นต่อสักทีเพราะแบบว่าโอ้เล่นทีต้องแบบ <laughs> นั่งจริงจังอย่างเงี้ย แล้วเราได้มาเล่นต่อสักทีเพราะ PlayStation Portal โอเคเราชอบชอบมันมากเลยใช่ไหมแล้วแต่ที่เราพูดไว้ต้นวิดีโอคืออะไรอะแต่ของเราก็คือในเมื่อมันไม่ใช่เครื่องเกม ซะทีเดียวมันเป็นอุปกรณ์เสริมอย่างที่เราได้บอกไปแล้วอะ มันต้องพึ่งพาอินเทอร์เน็ตเยอะมากๆและถ้าอินเทอร์เน็ตของคุณแย่ประสบการณ์การเล่นของคุณก็จะแย่ไปด้วย เราได้อัปเกรด Wi-Fi บ้านเรา มาเป็น Mesh Wi-Fi และก่อนหน้านี้แบบยุ่งยากมากอย่างที่บอกไปอะ Sony ไม่ได้โฆษณาว่า PlayStation Portal จะต่อ Wi-Fi นอกบ้านเพื่อเข้ามาควบคุม PlayStation ห้า อยู่ในบ้านได้ ถึงแม้ว่าเราจะเคยทำมันสำเร็จบางครั้งก็ตามแต่มันแบบ ยุ่งยากต้องทำอะไรเกี่ยวกับ port forwarding ซึ่งเราไม่อยากยุ่งเราก็เลย อัปเกรด Wi-Fi บ้านเราเป็น Mesh Wi-Fi ชื่อเดียวทั้งบ้านและ PlayStation ห้า ของเราอ่ะก็เสียบสายแลนเข้ากับโมเด็มโดยตรงด้วยจะได้แบบเสถียรเสถียรและอินเทอร์เน็ตเร็วแต่ถึงแม้จะอย่างนั้นประสบการณ์การเล่นเกมของมันก็ไม่ได้แบบ smooth ราบรื่นไร้ปัญหา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าถึงแม้อินเทอร์เน็ตจะเร็วเท่าไหร่จะเสถียรเท่าไหร่อ่ะ มันก็ยังมีโอกาสที่จะ connection drop out สัญญาณแบบถูกรบกวนบ้างอย่างเงี้ย ภาพที่ปกติจะชัดๆซึ่ง <laughs> จุดขายของ เกมพวกยุค PlayStation ห้า ใช่ไหมภาพที่ควรจะชัดๆบางครั้งก็แบบภาพแตก อ่านหนังอ่านตัวหนังสือไม่ออกอะไรเงี้ย แต่บอกเลยว่าตั้งแต่อัปเกรดเป็น Mesh Wi-Fi ใช้ Google Wi-Fi อ่ะก็ดีขึ้นเยอะละปัญหาน้อยลงแต่ว่ามันก็คือแบบต้องใช้ในบ้านไงออกไปนอกบ้านอ่ะเราเคยลองนะพยายาม connect disconnect connect disconnect สามสิบกว่าครั้งอ่ะติดประมาณ สองถึงสาม ครั้ง แล้วติดแบบว่าไม่ใช่ภาพชัดตัวเป็นภาพแบบแตกๆดูแบบแทบไม่ออกอะไรเงี้ยปัญหาต่อมาให้เรารู้สึก ว่าแบบยังพอรับได้อยู่ แต่ต่อไปจะบอกอันที่รับไม่ได้เลยเท่าไหร่ อันที่พอรับได้อยู่ก็คือ delay มันก็ ไม่ใช่ว่า ศูนย์เปอร์เซ็นต์ น่ะมันก็มีบ้างนิดหน่อย delay แบบ controller input ไม่เท่าไหร่นะยังแบบพอใช้ได้เล่นเกมขนาดเล่นเกมพวก Marvel Rivals อะไรงี้ยังได้เลยแบบว่าเร็วพอแต่ว่า delay เสียงเนี่ยแบบชัดเจนสมมติกดยิงแล้วนะ ถ้าเกิดเล่นในเครื่อง PlayStation ห้า กดปังปังปังอย่างเงี้ย แต่พอเนี้ยเสียงมัน delay ถึงแม้ว่า action จะไม่ delay แต่เสียงแบบปัง ปัง
手に入りにくいものが揃ってますよ。荒国だけでは飽き
เราเคยคุยกับคนใน Reddit คนอื่นก็มีคนบ่นเยอะเหมือนกันว่าแบบเอ้ยปัญหาเนี้ยไม่แก้สักทีอะแบบว่ามันออกจาก immersion ของเกมนิดหน่อยอะอย่างเล่น Cyberpunk อย่างเงี้ยบางครั้งแบบอ๋อเสียงไม่ตรงปากแต่ว่าถ้าไม่สังเกตก็คือไม่ค่อยเห็นนะที่เรา ไม่พอใจที่สุดเลยอะ ก็คือเสียงของมัน ลำโพงอะของ Nintendo Switch เสียงเวลาถืออย่างเงี้ย มีลำโพงอยู่ตรงนี้แล้วก็เสียงก็จะยิงเข้าหน้าเรา ประมาณนึง ถึงแม้จะไม่ถ้าไม่หน้ามากก็คือเฉียงลงนั่นน่ะแต่สำหรับ PlayStation Portal นะจะเอาให้ดูว่า ลำโพงมันอยู่ตรงเนี้ย เวลาเราถือใช่ไหมลำโพงก็จะชี้ออกไปข้างนอกเรา ถ้าเป็น Switch ลำโพงก็แบบจะลงลงมาใส่ตัวได้ PlayStation Portal อะเสียงแบบถึงแม้เปิดสุดแต่มันก็ยังแบบ ไม่โอเคเลยอะเสียงเหมือน <laughs> อันนี้ เหมือนเปิดอะไรดูในมือถือ แล้วเอามือถือวางไว้ข้างหลังแล้วเดินเดินไปนู่นไปนี่เสียงไกลๆอย่างเงี้ย ถ้าจะให้เสียงมันแบบฟังดีพอรู้เรื่อง พอแบบดังพอใจอะมีความชัดเจนก็คือต้องถืออย่างนี้ เพื่อให้มันยิงเข้าตัวเรา แต่มันก็แบบไม่เห็นภาพใช่ไหมเราก็เลยแบบโอ้ย ต้องใช้หูฟังเลยเวลาเล่น ไม่งั้นมันแบบว่า เสียดายอะหูฟังก็ต้องเป็นแบบ มีสายด้วยนะ เพราะว่ามันใช้หูฟังบลูทูธไม่ได้ ถ้าถ้าใช้หูฟังบลูทูธก็ต้องแบบมีอะแดปเตอร์นู่นนี่ที่ต้องซื้อเพิ่มอะ แต่ถ้าจะใช้ไร้สายได้ก็คือ Sony ก็ทำเรียกว่า PlayStation Link ไว้ มันเป็นแบบการ เชื่อมต่อของ Sony โดยเฉพาะ Sony ชอบทำอย่างเงี้ย เมมโดยเฉพาะ หูฟังที่แบบเชื่อมต่อ connection โดยเฉพาะแบบนี้ ซึ่งแบบว่าก็ค่อนข้างแพงอยู่ แต่เราไม่ซื้อหรอก เรายอมใส่หูฟังมีสาย แต่เนี้ยมันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราทำว่าแบบอืม ถ้ามันลำโพงดีกว่านี้จะหยิบมาเล่นบ่อยกว่านี้มากๆเลย เออลืมบอกไปอีกอย่างว่า Analog Stick ของมันนะจริงๆมันค่อนข้างจะเล็กมากๆเลยเป็นอย่างเงี้ย แต่เราก็เลยซื้อของอันนี้มาเพิ่มแทน ซึ่ง ยี่ห้อนี้ค่อนข้างดีอยู่ นี่อันนี้ยี่ห้อ Skull and Co ซึ่ง Analog ที่มีมาให้ต่างๆ ก็จะมีแบบว่าอ่าแบบว่าบุ๋มลึกหน่อย แบบว่าสูงขึ้นมา แล้วอันนี้แบบที่เราใช้เป็นแบบว่าหนึบ เราว่าหนึบสุดแล้วจับสบายมือ ปุ่มมันแบบค่อนข้างกว้างด้วย และรู้สึกว่าทำให้สบายเท่ากับเวลาใช้ DualSense ใน Play ห้า แต่ว่าคนผสมใช้กันได้นะ สมมติอยากได้แบบสูงแต่ว่าปุ่มลึกใช่ไหม ก็เอาแบบสูงมาใส่ก่อน แล้วก็เอาไอ้ปุ่มลึกเนี่ยคุมของอันสูงมาอีกที นี่แบบนี้ แต่ถ้าใครสนใจจะใส่ลิงก์ไว้ให้ข้างล่างใน description หรือคอมเมนต์ก็ตาม และแต่อันสุดท้ายของเราก็คือ มันไม่ใช่อุปกรณ์ที่แบบว่า เปิดปิดได้ทันทีหรือว่าเล่นนอกบ้านได้อย่างสบายๆ เอาขึ้นเครื่องบินมันก็เล่นไม่ได้เพราะต้อง Airplane Mode Nintendo Switch นะ สมมติเวลาจะเล่นแล้วกดเปิดดูฮึบ เนี่ยแป๊บหนึ่งภาพมาแล้ว แล้วก็ปรับปรับปรับ เข้าไปเล่นเกมได้เลย แต่ PlayStation Portal เวลาเปิดจะต้องกด นี่มันก็จะมาหน้านี้แล้วก็ พยายาม connect กับ PlayStation ห้า ของเราอีก ซึ่ง มันก็ต้องใช้เวลาเงี้ยยังนานกว่าบางครั้งกว่าจะต่ออินเทอร์เน็ตได้กว่าจะเชื่อมต่อกับเครื่อง มันเลยไม่ใช่อะไรที่แบบว่า ปุ๊บปั๊บแล้วเปิดเล่นได้ทันที สมมติเรามีเวลา สาม นาทีเงี้ยเราก็ยังได้เล่นเกมใน Nintendo Switch ได้ PlayStation Portal นะบางครั้งแบบจะต่อ เข้า PlayStation ห้า ตัวเองก็แบบ หนึ่งนาทีกว่า สอง นาทีแล้วอะไรเงี้ย ก็แบบอ่าก็คือหลังๆนี้ก็เลยกลายเป็นตั้งแต่เรามี Nintendo Switch สอง เนี่ย เราแทบไม่ได้เล่น PlayStation Portal เลย ก็เล่นอยู่แต่เล่นน้อยมาก เพราะว่า Switch สอง มันแบบรวดเร็วทันใจกว่าเยอะ ออกไปเล่นนอกบ้านก็ได้อะไรอย่างงี้อ๋อแล้วเราเพิ่งพกออกไปเล่นนอกบ้านกับเพื่อนมาครั้งแรกเอง เพราะว่าเราเพิ่งซื้อ Case ของ Nintendo Switch สอง มา เดี๋ยวเราถ้าใครสนใจเราจะใส่ลิงก์ไว้ให้ข้างล่างแล้วกันลองดูได้ แล้วสำหรับใครที่เห็นว่าเอ๊ะทำไม PlayStation Portal นี้มันลายแปลกๆ เพราะว่าเราแปะ Sticker เอง เราตัดเอง แต่ว่าถ้าแบบอยากได้เนียบๆอะใน Shopee ก็มีขายเราใส่ลิงก์ไว้ให้ข้างล่างแล้วกัน ส่วน Nintendo Switch สอง เราก็จะทำรีวิวด้วยนะ ถ้าใครสนใจก็ กดดูตรงนี้ได้ ถ้าวิดีโอออกแล้วนะ <laughs> ตอนนี้กดไปอาจจะยังไม่เจออะไร สุดท้ายแล้วนะ เราชอบ PlayStation Portal ไหม ถ้าย้อนเวลากลับไปเรายังจะซื้อมันอยู่ไหม เราว่าเราก็ยังซื้ออยู่แหละเพราะเราชอบ เพราะว่าถ้าไม่มีมันอะเราก็ต้องถูกจำกัดกับการนั่งเล่นเกมหน้าจอทีวีอย่างเดียว แต่ตอนนี้เราแบบนอนบนเตียงได้เล่นได้ ถึงแม้มันจะไม่ใช่อุปกรณ์ที่ perfect และอาจจะไม่เหมาะที่สุดสำหรับเล่นเกมที่ต้องใช้ความเร็วสูงอย่างการแข่งกับคนออนไลน์ แต่สำหรับเกมพวก เจ อาร์ พี จี หรือ Turn Based อย่าง Persona อะไรเงี้ย เหมาะมาก ๆ เลยอะเราตื่นเต้นที่จะเล่น Persona ทรี Reload แล้ว เพราะว่า เราก็เล่น Persona ไฟว์ Royal ใน Switch อยู่ โอเค ยังแนะนำอยู่นะ แต่ว่าก่อนที่จะซื้ออะทุกคนต้อง โหลดอันนี้มาก่อนแล้วกัน โหลดแอป Remote Play มาลองในมือถือตัวเองว่า Connection บ้านเราโอเคไหม ไปไกลเท่าไหร่ยังเล่นได้อะไรแบบเนี้ย เพราะมันอย่าลืมนะ ต้องอยู่ Wi-Fi เดียวกัน ชื่อเดียวกัน Wi-Fi เดียวกับ PlayStation ห้า และขอบคุณมากทุกคนที่ดูวิดีโอนี้จนถึงตอนจบนะ ถ้าเกิดอยากให้เรารีวิวอะไรหรือ ทำวิดีโอแบบไหนบอกเรามาได้ในคอมเมนต์เลย เพราะว่าchannel เราก็ค่อนข้างหลากหลายอยู่ มีทั้ง รีวิวพวก Google Pixel Tech Review เกม อุปกรณ์เกม แล้วก็ Vlog ชีวิตที่เราถ่ายตั้งแต่เรียนนิเทศจุฬามา ยังไม่มีตอนจบเลยตอนนี้ มีแต่ว่ายังไม่ได้ทำ <laughs> โอเค ขอบคุณมากที่ดูวิดีโอนี้นะ แล้วก็เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้า